ครับเดี๋ยวให้ ไปข้างหน้าเลยก็ได้
เดี๋ยว ได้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  ได้ก่อนก็ได้หรือว่าจะถ่ายรูปก่อนก็ได้นะเอาตามสะดวก
ถ่ายรูปก่อนไหม
เดี๋ยว ถ่ายรูป
ครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอกสารทั้งหมดหน้าเช็คดูแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวส่งให้สำเนาบัตรไฟแนนซ์ที่เป็นสำเนาจริงนะเอาไปเลย
อ่า happy ครับผม
ได้เลย
น้องเอสูงมาก ส่วนแฟนน้องเอก็ติดตามมานานแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยครับผม แล้วก็มี Vios turn นะครับ น้องเอนะครับ Vios สวยๆเลยนะ ใครมีรถคันเก่าก็เอามา turn ได้นะครับ เซลฟี่รอนิดนึงนะพี่นะ รถใกล้เสร็จแล้ว ผมมองว่าคุ้มนะ คุ้มมากๆเลย กับราคาแล้วก็สเปคนะครับ รอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอข้อมูลก่อน เอออย่างนี้ครับ น้องเอก็มี Vios นำมา turn นะครับ พี่ๆคนไหนมีรถคันเก่าก็มา turn ได้นะ นี่ไปแล้ว บ๊ายบายครับ เฮงๆรวยๆนะ ถูกหวยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ สวยเลยนะครับ ก็ นึกถึงหุ่นสมัยตอนผม อายุยี่สิบกว่าๆประมาณนี้เลย <laughs> เอ้หุ่นดีมากนะครับ สูงอย่าให้อ้วนเหมือนพี่นะ ที่อ้วนแล้วร้อยโล <laughs> แต่ก่อนก็สูงเหมือนเท่ากันเลยร้อยแปดสิบร้อยแปดสองร้อยแปดสามประมาณนี้นะฮะ หุ่นกำลังดีนะฮะ นี่สีขาวมุกนะครับ สวยๆเลย ไปแล้วเฮงๆรวยๆนะครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ อ่า <laughs> นะครับ <laughs> ไปเลยครับ อ่า พี่บินน่ารักมากนะฮะ รอรอให้ถ่ายก่อนนะครับ อ่ะ ยังมีอีกหลายคันนะ ใครสนใจก็ลองมาดูที่ร้านได้นะครับ Nissan March นะครับ น้องเสือ อันนี้ก็จำได้นะครับ น้องเสือนะฮะ เดี๋ยวรอน้องเสือมานะครับ มีน้องไม้ด้วย ปีใหม่นี้มีแต่น้องๆนะ อันติดยังอยู่ครับ รถสวยนะครับ ใครพลาด Civic F เอฟ บี สีดำก็มาเอาสีเทาได้นะฮะ Fortuner น่าขับมาก ขอบคุณน้องเอ แล้วก็แฟนด้วย น่ารักมากๆ น้องก็ติดตามมานานแล้วดูประจำเลยนะฮะ จนได้มาออกรถที่นี่แล้วก็มีรถคันเก่า turn ใครมีก็มา turn ได้นะครับ อ่า Nissan Sylphy รอก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ สวยมากนะครับมากคุ้มมากกับราคา เดี๋ยวมาดูราคากันนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้หรอกแต่ว่ามันเป็นรถที่ มันอันติดอะนะคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับ อ่าซิตี้รุ่นท็อปสวยๆเลยสนใจไงก็มีคันเก่ามา turn ได้ ซิตี้นะครับ แซด เอ็กซ์ ค่างวด สามพัน กว่าบาทนะ สามพันห้าร้อย นะผ่อนถูกมากแต่ว่าอาจจะมีดาวนิดนึงนะครับคันนี้รอส่งมอบวันอาทิตย์นี้แล้วนะเสาร์อาทิตย์นี้ใครว่างก็ลองแวะเข้ามาดูรถได้นะครับ ซี อาร์ วี น่าจะรอส่งมอบแล้วแหละฮะ อ่าเมื่อกี้น้อง แฟนน้องเอเนาะ <laughs> ก็ยังชอบเลยไม่เห็นก็จะชอบนะคือบอกตรงๆว่าคือไม่ได้มารีวิวเหมือนกันนะครับไม่ทันนะลูกค้ามาดูก็จบเลยนะ อ่ารถสวยครับผมเฟิร์ม เนี่ย สรุปพี่เรียกชื่อถูกแล้วใช่ไหม <laughs> คือเรียกทีไรก็ไม่ค่อยมั่นใจนะพูดเบาๆหน่อยอะไรเงี้ยกลัวพูดผิด นะ น้องเอเออนะฮะน่ารักครับ อ่าคิดถึงตอนวัยรุ่นเลยผมวัยรุ่นก็หุ่นเหมือนน้องเลยอะนะสูงพอๆกันนะแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วร้อยโลทะลุร้อยไปแล้วมีแฟนแล้วก็ปล่อยตัวเลยทีนี้ หมดเลยนะ อ่ะส่วนใหญ่วะ รุ่นผมเนี่ยเริ่มมีพุงกันละนะแต่ผมนี่พุงออกเยอะมาก <laughs> ปล่อยตัว <laughs> นะ Nissan March ยังอยู่นะครับรถราคาเบาผ่อนสบายๆนะมีทุกคันสนใจคันไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวส่งลิงก์รีวิวให้นะครับแอคทาร์ อีโคคาร์แล้วก็ Vios Vios Ivory นะครับสวยดีนะครับลองดูรีวิวได้นะครับใครสนใจนะ ก็แนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Vios ขับดี ใช้ถึกใช้ทนใช้งานดีนะหรือว่ามา Civic คันนี้ก็ได้นะครับ F เอฟ ดี มีคันเดียวละ นะ เข้าใหม่ ออกสายซิ่งหน่อยนะครับลงล้อสวยมากที่สามสิบเจ็ด ก็ลงไปเมื่อวานนะครับอันติดรอน้องไม้น้องไม้อุดรผมจำได้ <laughs> น้องคุยน่ารักนะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับใครสนใจไงก็เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดนะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดนะครับรับซื้อรถด้วยนะครับผม ต่างจังหวัดได้หมดนะครับ อยากขายอย่างเดียวก็ได้อยากเทิร์นก็ได้นะครับซื้ออย่างเดียวก็ได้นะซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมได้เลยเซ็นไฟแนนซ์โอนจองได้นะครับเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกทุกสตางค์นะฮะ ตามนี้เนาะไปแล้วครับ ขอให้ถูกหวยวันที่หนึ่งไอ้วันที่สิบสิบเจ็ดนี้สิบหกวันครู <laughs> ไอเราก็รออยู่สองวันนี่แหละวันที่หนึ่งกับสิบเจ็ดเผื่อฟุกถูกหวยเขามั่งจะได้ซื้อบ้านปิดนงปิดหนี้เนาะพี่เนาะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ มาแป๊บเดียว พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์มาดูรถได้นะครับก่อนมาไงรบกวนโทรเช็คก่อนแล้วกัน นะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ กดไลค์ถ้าชอบกดไลค์ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไร <laughs> ไม่ต้องกลัว ขอบคุณครับสวัสดีครับ